เอาละครับ พรุ่งนี้จะได้เวลา close beta วันแรกในเกม Soul Land New World วันนี้ผมมีข้อมูลสำคัญที่เพื่อนๆต้องดูก่อนเล่น close beta พรุ่งนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยจะเกี่ยวกับอาชีพยอดนิยมในเซิร์ฟเวอร์จีนนั่นเอง ผมจะพาเพื่อนๆไปดูการจัดอันดับ ranking ในโหมด PVP ว่าเขานิยมเล่นอาชีพอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจเติมเกมมือถือ ทางเรามีร้าน ACK Game Topup Center ร้านเติมเกมบริการดี เติมไว แถมราคาถูกด้วยนะ ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย ปลอดภัย ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Joy of Life Shield Hero Life League of Legends และเกมมือถืออื่นๆอีกมากมาย ทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึงตี 2นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อได้ 2 ช่องทางที่เพจ ไลน์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ในตอนแรกอ่ะเพื่อนๆเลือกได้ 1 อาชีพ แต่พอเล่นไปสักพักประมาณช่วงเลเวล 50 นะครับ เพื่อนๆจะสามารถเลือกวิญญาณจารย์นะครับ ได้อีก 1 สายนะครับ หรือเป็นอาชีพสำรองสลับไปมาได้ตลอดนั่นเองนะครับ แต่ว่าจะมี cooldown นั่นเองครับ อย่างทางด้านซ้ายที่ผมเลือกไว้ตอนแรกนะครับ จะเป็นสายอาชีพย่าเงินครามนะครับ หรือว่าอาชีพของถังซานนั่นเอง ส่วนทางด้านขวานะครับ เป็นอาชีพที่2นะครับ หรือว่าอาชีพสำรองที่ผมเลือกไว้นะครับ ก็คือพยัคฆ์ขาวของมู่ไปนั่นเอง ดังตัวอย่างตอนนี้นะครับ ตอนนี้เป็นสายย่าเงินครามนะ เห็นไหม ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสายพยัคฆ์ขาวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเป็นพยัคฆ์ขาวแล้วเห็นปะ นี่เลย เราสามารถเป็นสายแทงได้นะครับ เดี๋ยวตี monster ให้ดู ก็เข้าใจง่ายนะครับ ถ้าเล่นไปช่วงหนึ่ง เราก็จะสามารถมีสายที่2นะครับ หรือว่าอาชีพสำรองได้นั่นเองนะครับ ในส่วนโหมด PVP นะครับ จะแบ่งได้ 3 แบบในตอนนี้นะครับ แบบที่ 1 ก็คือ 1vs1 นะครับ แต่จะมีผู้ช่วยของเราอีก 4 คน รวมตัวละครแล้วนะครับ ก็จะเป็น 5 คนนะครับ ฝ่ายตรงข้ามก็เช่นเดียวกัน 1vs1 ที่ผู้ช่วยของเราจะมีบทบาท และสายอาชีพก็จะมีผลด้วยนั่นเองนะครับ แบบที่2นะครับก็คือ 3vs3 จะเป็นผู้เล่นต่อสู้กัน 3 คน ไม่มีผู้ช่วยเข้ามาแจมนะครับ skill play และการเลือกอาชีพมีผลมากพอสมควรเลยครับ แบบที่3นะครับเป็นแบบแบ่งฝ่ายระหว่างแดงกับน้ำเงิน น่าจะเป็น 10 vs 10 นะครับ แต่ตอนเห็นในตี้เนี่ยมันขึ้นแค่ 9 นะครับ ผมก็ไม่ชัวร์ว่า 9 หรือ 10 คนกันแน่นะ เพราะว่าตอนเดินเนี่ยชื่อมันติดกันมองไม่ถนัดนะครับ ก็จะเป็นโหมดตะลุมบอลนะครับ มาเจอกันตรงกลางและฆ่ากันเพื่อเก็บคะแนนนะครับ ในส่วนของ ranking PVP นะครับ จะอยู่ในหัวข้อที่ 3 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะไม่ได้เรียงตามแบบเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับ หัวข้อแรกนะครับก็คือ 3 vs 3 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการไล่อันดับนะครับ ประมาณสัก top 50 แล้วกันนะครับ มาดูอันดับที่1นะครับ นั่นก็คืออาชีพกระบี่เฉินซินนั่นเองนะครับ เป็นอาชีพพิเศษนะ ที่เพื่อนๆจะต้องทำเงื่อนไขหรือว่าทำ quest เพื่อปลดล็อกอาชีพนี้นะครับ และทำได้ตอนเลเวล 51 นั่นเองนะครับ อันนี้เขาอยู่ที่ 1 เลยนะ ส่วนอันดับที่2นะครับจะเป็นหอแก้วนะครับ อันดับที่3เป็นพยัคฆ์ขาว อันดับที่4เป็นกระต่ายอรชรนะครับ แล้วก็อันดับที่5นะครับเป็นหอแก้วอีกแล้วนะครับ อันดับที่6นะครับเป็นวิลานโลกันนะครับหรือว่าน้องแมวนั่นเอง ถ้าผมจำไม่ผิดในอนิเมะนะครับจะมีอาจารย์คนหนึ่งใช่ไหมที่เขามาตรวจหาวิญญาณยุทธของถังซานนะครับ ซึ่งวิญญาณยุทธของถังซานเนี่ยเป็นย่างเงินครามนะครับ อาจารย์บอกว่าเป็นวิญญาณยุทธขยะนะครับ อันนี้อยู่อันดับ10เลยนะ <laughs> อ๋อไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน อันนี้คือผมก็พูดในส่วนของอนิเมะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสายย่างเงินครามเนี่ยมันเป็นสาย CC นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันค่อนข้างดีใน3-3หรือว่า 10-10 เลยนะครับ เพราะว่ามันคอยดึงคอย stun อะไรประมาณนี้ค่อนข้างดีนะครับ อันดับที่ 11 นะครับก็จะเป็นหอแก้วนะครับ อันดับ 12 ก็เป็นกระบี่นะครับ 13 เป็นหอแก้ว อันผมเลื่อนดูนะ เท่าที่ผมเห็นตอนนี้จะเป็นหอแก้วค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้ไง ย่างเงินครามก็เยอะนะ แต่หอแก้วเยอะนะครับ อันนี้มีหงเพลิงหลงมาด้วยนะครับ โอ้ เท่าที่ผมเลื่อนดูเนี่ย หอแก้วเยอะสุดนะครับ อันนี้ top 50 โอ้โห นี่คือ top 50 ย่างเงินครามนะครับ ค่อนข้างเยอะ ที่มันดูใกล้ๆกันก็จะเป็นหอแก้ว ย่างเงินครามนะครับ นี่คือค่าเฉลี่ยใกล้ๆกันนะ โอเค กระบี่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ กระบี่น่าจะอันดับ3แหละ กระบี่อันดับ3 อันดับ4น่าจะเป็นแมวนะครับ คือวิลานโลกันนะ อันดับ5จะเห็นเป็นหงเพลิงนะครับ อันดับที่5น่าจะเห็นเป็นหงเพลิงกับกระต่ายอรชรเนาะ น่าจะใกล้ๆกันนะครับ ในส่วนของพยัคฆ์ขาวเนี่ยเห็นแค่ช่วงแรกนะ เห็นไหมเริ่มมาเกือบ100ไม่ค่อยเห็นพยัคฆ์ขาวนะครับ จะเห็นแค่ช่วงต้นๆเนาะ ต่อไป ranking แบบที่2นะครับก็คือ 10 vs 10 นั่นเองนะครับ อันดับที่1นะครับเป็นกระบี่อีกเช่นเคยนะครับ อันดับ2หอแก้วนะครับ อันดับ3กระต่ายอรชรนะครับ อันดับ4พยัคฆ์ขาวอันดับ5วิลานโลกันหรือว่าแมวนะครับ อันดับ6หงเพลิง อันนี้คือเฉลี่ยเลยนะ top 6นี่คือเฉลี่ยเลยนะครับ 7 8 9 โอ้วิลานโลกันค่อนข้างเยอะนะครับ ย่างเงินครามก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะ เนี่ย ย่างเงินครามนะครับ หอแก้วเนี่ยเยอะสุดเลย กระบี่ อันนี้กระบี่เยอะนะ โอ้ อันนี้กระบี่ค่อนข้างเยอะครับ กับหอแก้ว แต่ว่าหงเพลิงจะเยอะเหมือนกันนะตรงนี้ มันเฉลี่ยกันนะ โอ้แต่ย่างเงินครามเยอะมากครับ top 50มันค่อนข้างเฉลี่ยกันนะครับ แต่พยัคฆ์ขาวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างน้อย แต่ว่า JD หรือว่าหอแก้วอ่ะเยอะเลยครับ น่าจะเยอะสุดเลยตอนนี้ โอเค นี่ไล่ไปถึง top 100แล้วกันนะ เท่าที่สังเกต3-3กับ 10-10 เนี่ย หอแก้วนี่คือยืน1นะ ตอนนี้นะครับ อันดับ1เลยนะ ที่ไล่กันมันก็จะเป็นย่างเงินครามนะครับ ในส่วน 33 กับ 10-10 เนี่ยจะใกล้เคียงกัน ส่วนอันดับ4กับ5เนี่ยมันค่อนข้างจะแกว่งนะครับ ต่อไปแบบที่3นะครับก็คือ1 vs 1 นะครับ โอ้ อันดับ1ย่างเงินครามนะครับ อันดับ2พยัคฆ์ขาวนะ ไม่เหมือนกันละ อันดับ3เป็นกระต่ายอรชรนะครับ อันดับ4เป็นกระบี่นะครับ แล้วก็เป็นพยัคฆ์ขาววิลานโลกัน ย่างเงินครามกระบี่ อุ๊ย อันนี้พยัคฆ์ขาวเยอะนะ กระต่ายลอยชอนย่างคามหงเพลิงกระบี่เหมือนเดิมเลยอ่ะ ไอเจดีหรือว่าหอแก้ว เยอะมากอ่ะเจดีหอแก้วอ่ะ ย่างเงินขามก็ยังเยอะเหมือนเดิมนะอันนี้มีหงเพลิงอันนี้หงเพลิงค่อนข้างเยอะครับ ใกล้ๆกันนะ แต่ว่าเจดีหรือหอแก้วอ่ะเยอะสุดย่างเงินครามอ่ะลองมาแต่ว่าอันนี้จะมีหงเพลิงค่อนข้างเยอะนะ11นี่หงเพลิงเยอะนะ รู้สึกว่าเยอะกว่ากระบี่แล้วกันอ่ะหงเพลิงเยอะกว่ากระบี่นะครับในส่วนของ11นะ แต่เจดีนี่เยอะตลอดนะครับ เนี่ยย่างเงินครามก็เยอะเห็นปะ นี่หงเพลิงอยู่ท้ายๆก็เยอะ สำหรับ11ที่ผมไล่ดูนะครับก็คือหอแก้วอันดับ1ย่างเงินครามอันดับ2หงเพลิงอันดับ3นะที่เหลือก็น่าจะเฉลี่ยกันนะครับถ้าผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคอนเทนต์อาชีพยอดนิยมในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับก่อนตัดสินใจเล่น Closed Beta วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกนั่นเองนะครับก็หวังว่าในคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วกันนะครับหรือใครยังสับสนยังไม่ชัวร์นะครับก็แนะนำให้ไปดูคลิปเลือกอาชีพไหนดีนะครับผมก็จะทำข้อมูลไว้เบื้องต้นในคลิปนั้นนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บจ้า